ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยนะคะ คลิปนี้เป็นสูตรเลขท้าย สอง ตัวบนนะคะ ชุดแต้มรวม สอง ตัวบน โดยชุดนี้นะคะ งวดที่แล้วที่แอดมินลงไว้ให้นะคะ ผลการออกรางวัลออก สี่สองสอง นะคะ ก็เข้าที่แต้ม สี่ นะคะ สองบวกสอง ได้ สี่ เข้าที่แต้ม สี่ ค่ะ นี่นะคะ ก็เข้ามาที่เลข สองสอง สำหรับสูตรนี้นะคะ งวดก่อนหน้านี้ก็เข้าที่ สามแปด นะคะ แม่นๆนะคะ เข้าที่แต้มหนึ่งนะ ในงวดนี้ค่ะ ก็ยังเข้าต่อเนื่องนะคะ เข้าที่ สองสอง นะคะ เข้า สองสอง เนี่ยนะคะ ต่อเนื่องนะ ก็ลองมาตามดูงวดนี้นะคะ ว่าสูตรแต้มในงวดนี้จะมีแต้มไหนบ้างนะคะ ใช้หลักแสนคือเลขสองนำมาคูณหลักหมื่นนะคะ ใช้คูณนะคะ สองคูณศูนย์นะ เท่ากับศูนย์นะคะ นำศูนย์มาบวกแต้มนะคะ เข้าแต้มนะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ ได้แต้มศูนย์ แต้มสาม แต้มสี่นะคะ ผลการออกรางวัล สองตัวบนออกสองแปดค่ะ สองบวกแปดได้สิบ เข้าแต้มศูนย์นะในงวดนี้ ต่อไปค่ะใช้แปดคูณศูนย์ แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ นำศูนย์มาบวก ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ ได้แต้มศูนย์ แต้มสาม แต้มสี่ เหมือนเดิมนะคะ ผลการออกรางวัล สองตัวบนออก เก้าห้า ค่ะ เก้าบวกห้าได้สิบสี่ งวดนี้เข้าแต้มสี่ค่ะ ต่อไปแปด สามคูณแปด สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่นำเฉพาะเลขสี่ตัวท้ายมาบวกสี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดค่ะแต้มสี่แต้มเจ็ดแต้มแปดผลการออกรางวัลนะคะสองตัวบนออกศูนย์ เจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดเข้าแต้มเจ็ดค่ะ ต่อไปเก้าคูณหนึ่ง เก้าคูณหนึ่งได้เก้านำเก้ามาบวกเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสอง สองบวกหนึ่งได้สามค่ะแต้มเก้าแต้มสองแต้มสามผลการออกรางวัลสองตัวบนออกศูนย์ สามก็เข้าที่แต้มสามค่ะ ต่อไปค่ะสี่คูณสอง สี่คูณสองได้แปดนำแปดมาบวกแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองแต้มแปดแต้มหนึ่งแต้มสองผลการออกรางวัลนะคะสองตัวบนออกสาม แปด สามบวกแปดได้สิบเอ็ดเข้าแต้มหนึ่งค่ะ ต่อไปแปดคูณสาม แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ นำสี่มาบวกสี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดค่ะได้แต้มสี่แต้มเจ็ดแต้มแปดผลการออกรางวัลแปดเก้าศูนย์ สี่สองสองนะคะสองตัวบนออกสอง สอง สองบวกสองได้สี่เข้าแต้มสี่ค่ะ ทีนี้นะคะมาคำนวณสูตรนี้นะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ใช้แปดคูณ เก้า แปดคูณเก้าได้เจ็ดสิบสอง นำเฉพาะเลขสองตัวท้ายนะคะมาบวกสองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกค่ะเราได้เลขแต้มคือแต้มสองแต้มห้าแต้มหกนะคะ มีแต้มสอง แต้มห้าและแต้มหกทีนี้มาดูเลขแต้มแต่ละแต้มนะคะว่าแต่ละแต้มมีเลขไหนบ้าง แต้มสองนะคะก็คือแต้มที่สองตัวบนบวกกันแล้วได้ ค่าเท่ากับสองนะคะแต้มสองก็จะได้แก่เลขศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ด และ หก หกนะคะนี้จะเป็นแต้มสองนะคะ ต่อไปแต้มห้าแต้มห้าก็คือเลขที่บวกกันแล้วได้ห้าแต้มคือ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ สอง สาม หก เก้า และ เจ็ด แปดนะคะ ต่อไปแต้มหกค่ะแต้มหกก็คือ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สี่ สาม สาม เจ็ด เก้า และ แปด แปดค่ะ แต้มไหนจะมานะคะแต้มสูงหรือแต้มต่ำก็มารอลุ้นกันนะคะ อ่ะมาดูสถิติแต้มคร่าวๆนะคะ อ่าที่แอดมินลงไว้สถิติย้อนหลังหกงวดนะ สูตรเลขท้ายสองตัวบนนะคะ งวดที่ออกสามศูนย์สามนะคะสามศูนย์สามเข้า ที่ แต้มศูนย์แต้มศูนย์นี่ก็คือเป็นแต้มต่ำนะคะแต้มต่ำนะ ต่อไปนะคะ งวดหกสองแปดนี่นะคะ ก็ได้แต้มสี่นะคะแต้มสี่นี้ก็เป็นแต้มต่ำนะ อ่าเดี๋ยว อันนี้ต่ำ ต่ำนะคะ ต่อไปนะคะ งวดต่อไป ได้แต้มเจ็ดนะคะแต้มเจ็ดอันนี้เป็นแต้มสูง งวดต่อไปแต้มสามแต้มต่ำ แต้มหนึ่งแต้มต่ำ และงวดที่แล้วนะคะเข้าแต้มสี่แต้มต่ำ จากสถิติที่ผ่านมา ทั้งหมดหกงวดนะคะก็จะมีแต้มต่ำอยู่ ทั้งหมดห้างวดและแต้มสูงหนึ่งงวดนะคะ แล้วสำหรับในงวดนี้นะคะแต้มต่ำก็คือแต้มสองนะคะ และแต้มสูงก็คือแต้มหกนะคะแล้วมีแต้มห้าก็เป็นแต้มกลางเนาะเพื่อนก็ลองเลือกตัดสินใจดูนะคะ ว่าจะเลือกที่แต้มสูงหรือแต้มต่ำเนาะเพื่อ เป็นแนวทางนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนบางคนยังตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าจะเลือกแต้มสูงหรือแต้มต่ำก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะเอามาชนนะคะก็คือเป็นมาชนกับสูตรเด่นบนระยะยาวแอดมินลงไว้ให้นะคะเด่นบนระยะยาวลงไว้ให้สองสูตรเป็นเด่นบนระยะยาวสามสิบลบหนึ่งงวดกับสี่สิบสองลบหนึ่งงวดนะคะ สำหรับสองสูตรนี้นะคะมันจะชนกันอยู่ที่ แต่เอ่อเลขเด่นห้าและแปดนะคะสองสูตรนี้ชนกันอยู่ที่เด่นห้าและเด่นแปด ส่วนมันชนกันกี่งวดเพื่อนก็ลองไปย้อนดูนะคะแอดมินก็ลงไว้ให้แล้วนะในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าที่มาที่ไปของสูตรที่ชนกันนี้มันเป็นอย่างไรนะคะลองไปย้อนดูนะเอาเป็นว่ามันชนกันอยู่ที่เลขห้าและเลขแปดนะคะ ถ้าเกิดว่าทั้งสองสูตรนี้มันชนกันจริงที่เลขห้าและเลขแปด คู่ชุดบนที่มีเลขห้ากับเลขแปดเพื่อนก็ลองเก็บไว้พิจารณานะคะ ก็จะได้แก่เลขสี่แปด ห้าเจ็ด ศูนย์ห้า เจ็ดแปด หนึ่งห้า และ แปดแปดนะคะอันนี้ก็อ้างอิงมาจากสูตรชนกันนะคะชนกันสองสูตรคือเลข ห้าและเลขแปดที่ชนกันนะคะเลขห้าและเลขแปดชนกันเลขห้านะคะก็จะมีห้าเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งห้าไปกลับหลักเอานะคะส่วนชนกันเลขแปดก็จะมีสี่แปดเจ็ดแปดและแปดแปดนะสำหรับสูตรแต้มที่นำมาชนนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนได้วิเคราะห์นะคะ ใครชอบเลขไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะคะขอให้ทั้งสูตรเลขเด่นและสูตรเลขแต้มนะมันเข้ามานะคะเราก็จะได้มีแนวทางไว้วิเคราะห์ต่อยอดกันต่อๆไปค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ